สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกคนกันด้วยนะครับ ผมโค้ชกันนะครับ จากกลุ่มเทรดกันทุยจากกลุ่มเทรดกับกันนะครับ โอเค ผมจะมาสอนนะครับ วิธีการใช้ trend line นะครับผมเข้าในจังหวะ break out นะครับผม ผมใช้วิธีอะไรกันบ้างครับ แล้วผมเล่นแบบไหนไปดูกันครับ อ่ะ อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างกราฟนะครับผมที่ผมกำลังจะวาดให้ทุกคนดูกันและเข้าใจกันก่อนครับว่า break out คืออะไรนะครับ break out นะครับคือการวิ่งทะลุของราคาครับผม อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่น ตอนนี้นะครับกราฟมีการ sideway วิ่งอย่างนี้เกิดขึ้นกันอยู่นะครับ อ่ะ แล้วกราฟนะครับผมมีการวิ่งทะลุไปทางใดทางหนึ่งอ่ะ แล้วมีการวนกลับมา retest แบบนี้ แล้วลงต่อแบบนี้ อันนี้นะครับผมเขาเรียกว่าเกิดการ break out กันเกิดขึ้นนะครับ แล้วจังหวะที่เกิดการ break out เนี่ยเกือบประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะกราฟจะต้องมีการวนกลับมา retest หรือว่าวิ่งกลับมาหาจุดที่มันมีการ break out เข้ามา ก็คือว่าตรงนี้เนี่ยมีการ break low ใช่ไหม แล้วจะต้องมีการวิ่งขึ้นมา retest ที่ low ก่อนที่จะลงต่ออะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆนะครับ อ่ะ ทีนี้ครับไปดูตัวอย่างกราฟจริงกันครับว่าในระดับของ Advanced เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเค เราดูกันครับผมว่าตอนนี้นะครับผมสิ่งที่กราฟชุดนี้เนี่ยมันทำอะไรกันครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับผมกราฟนะครับมีการทำฐาน low นะครับผมที่สูงขึ้น อ่ะนะครับผม อ่ะ แล้วมาดูครับว่าตอนนี้เนี่ยกราฟทำอะไรครับ กราฟมีการวิ่งขึ้นไปแบบนี้ สวิงแบบนี้เกิดขึ้น อ่า ดูดูตามผมนะครับ อ่ะ แล้วนะครับผมแล้วนะครับ เห็น high ไหมครับ high เนี่ยมันต่ำลงเรื่อยๆ แต่ low เนี่ยของจังหวะสวิงสุดท้ายเนี่ยมันไม่ได้มีการทะลุให้หรือว่าทำ low ใหม่นั่นเอง แสดงว่ากราฟตอนนี้นะครับผมมันมีการยืนตัวได้แล้ว สรุปก็คือว่าตอนนี้นะครับ กราฟมีการทำ high ที่ต่ำลง แต่ low เนี่ยไม่ต่ำลงไปมากกว่าเดิม อ่ะ แสดงว่ามันกำลังบีบอัดราคากัน อ่ะนะครับผม อ่ะ ลองดูนะครับ ลองดูภาพเป็น market structure ก็ได้ก็คือว่า เห็นไหมครับ สวิงนี้เนี่ยมันควรที่จะ อ่าทำ high เอ้ยทำ low ที่ต่ำลง แต่ low ไม่ต่ำลงกว่าเดิม แสดงว่าตอนนี้เนี่ยมันกำลังยืนตัวได้แล้ว แล้วมาดูครับผมว่าตอนนี้เนี่ยเราตีเส้นกดราคาเข้ามานะครับ อ่าตีตีเส้นเทรนเห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ย high มันกดต่ำลงจริงๆ อ่ะ แล้วพอเราตีเส้นเทรนออกมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้มันกำลังเป็นรูปธง และมันก็เลยเข้าเรื่องของ pattern นั่นเอง อ่ะ ทีนี้เนี่ย พอเห็นกันเกิดขึ้นนะครับ การ break out นะครับผมจะเข้าได้อย่าง สอง แบบ คือเข้าในจังหวะ break out ไปเลย กับเข้าจังหวะที่กราฟวนกลับมา retest ซึ่งจังหวะที่กราฟวนกลับมา retest อ่ะ กว่ามันจะวนกลับมาเนี่ย ส่วนมากนะครับที่ผมเจอนะ มันจะไม่ค่อยวนกลับมารับในตอนที่มันเบรกขึ้นไป แต่มันจะวิ่งไปหาหาโคตรตุ๊ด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 เออ มันจะคือมันจะวิ่งไปไกลๆก่อนก่อนที่มันจะวนกลับมาอีกทีนึง คือมันนาน ซึ่งผมจะไม่เข้าแบบนั้น หรือถ้ามันมีโอกาสแบบนั้น ผมก็จะเข้าแบบนั้น แต่ผมก็ใช้จังหวะใช้วิธีการเข้าโดยการที่ว่าให้แท่งเทียนยืนเหนือแทนนะครับผมก็คือยังไงอ่ะมาดูชุดนี้ครับ กราฟมีการเบรกเส้นเทรนใช่ไหมอ่ะทีนี้ปุ๊บเนี่ย พอเรามาดูใน time frame เอ็ม สิบห้า ครับผม เห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ย กราฟนะครับผมของแท่ง เอ็ม สิบห้า เนี่ยมีการปิดเหนือได้ อ่าแสดงว่าตอนนี้เนี่ยมันเริ่ม confirm แล้วนะครับว่ามันจะเกิดการ break out ขึ้นมาจริงๆ แล้วก็จำไว้นะครับว่าถ้ายิ่ง time frame ใหญ่ปิดแท่งยืนเหนือจุด break out ได้ แสดงว่ามีโอกาสมากๆเลยที่มันจะไปต่อ แต่กลับกันถ้าเป็นใน time frame ที่เล็กหรือเล็กเกินไป หรือว่ายังเป็น time frame ที่แบบว่ามันเป็น time frame เล็กแล้วแบบว่าปิดแท่งยืนเหนือได้ก็จริง แต่ใน time frame ใหญ่อะมันยังไม่ได้ปิดแท่งทีไง มันก็มีโอกาสที่จะ rebound กลับมานะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องนี้ระวังกันด้วยนะครับอ่ะทีนี้เห็นไหมครับว่า เอ็ม สิบห้า เนี่ยมีการปิดแท่งยืนเหนือได้ แสดงว่าจุดนี้เนี่ยเราสามารถจะพิจารณาเข้า โดยการที่ว่า สามารถที่จะอ่าเข้าไปตรงตรงปิดแท่งได้เลยนะครับผมอ่ะแล้วให้ เอส แอล ให้ได้สองที่นะครับ คือ low ล่าสุดกับใต้แท่งที่มันปิดไปได้เลย สามารถที่จะ เอส แอล ตรงนี้หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับผมอ่ะทีนี้ ที พี เก็บตรงไหน ที พี เก็บได้สองที่นะครับ คือสามารถที่จะเก็บที่ high เดิมได้เลย หรือว่าอ่าใช้การคาดคะเนว่ามันจะไปตรงไหนต่อ ซึ่งวิธีการคาดคะเนเดี๋ยวผมจะมาสอนกันนะครับ ก็คือว่าให้เราตีสี่เหลี่ยมนะครับ หรือวัดระดับนะครับผมจากสวิงของกรอบล่าสุดนะครับ คือประมาณนี้ถูกไหมอ่ะซึ่งเป็นสวิงแรกก่อนที่ว่ามันจะเกิดการบีบอัดราคาเกิดขึ้นอ่ะตีมาเลยครับผม และทำการกด Copy เลย กดโคลนเลยอ่ะและเอามาเทียบจากจุดที่มันมีการ break out ขึ้นครับ แสดงว่า ที พี ที่เราเก็บได้คือประมาณตรงนี้นั่นเองอ่ะแค่นี้เลยอ่ะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งกันครับอ่ะเราตีเส้นเทรนครับผมอ่าตีมาเลยเห็นไหมครับ กราฟนะครับผม วิ่งยังไงครับ วิ่งชันในระดับที่ว่ากราฟเนี่ย วิ่ง low สูงขึ้นอ่ะและ high ก็สูงขึ้น แต่จังหวะที่มันกดตัวลงมาเนี่ยมีการ break low เกิดขึ้น แล้วก็เบรกเส้นเทรนแล้วด้วยอ่ะทีนี้เนี่ยพอเบรกเส้นเทรนแล้วด้วยเนี่ยสิ่งที่กราฟทำคืออะไรครับ กราฟมีการปิดแท่งได้เห็นไหม และ เอ็ม ห้า ด้วยนะ เอ็ม ห้า เนี่ยอ่ะกราฟมีการปิดแท่งได้แบบนี้เลย แสดงว่า volume ของฝั่ง sell เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมาก สามารถที่จะพิจารณาเข้า sell ได้เลยนะโดยขณะที่ว่าเราอาจจะไม่ต้องรอ time frame ใหญ่ปิด เพราะถ้าเรารอ time frame ใหญ่ปิดสิ่งที่เกิดขึ้นคือบางทีเราอาจจะตกรถอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะเข้านะครับผมดู สอง องค์ประกอบนะ ดู volume มันก่อน ถ้า volume แม่งเยอะเนี่ยและมีการเบรกเนี่ยเรากดเข้าได้เลย กับอย่างที่ สอง คือ ถ้า volume มันไม่ได้เยอะมาก มันค่อยๆไป ค่อยๆไป แต่ time frame ใหญ่ปิดเหนือได้ โอเค เราก็สามารถพิจที่จะพิจารณาเข้าออเดอร์ได้ได้เหมือนกัน อ่ะ ทีนี้เราสามารถจะพิจารณาเข้าออเดอร์ sell ที่แท่งนี้ได้เลยนะครับผม อ่ะเส้นนี้ได้เลย และ เอส แอล ตรงไหน เอส แอล ไปที่บนแท่งได้เลย อ่ะ ประมาณนี้ และ ที พี ตรงไหนก็ตามที่ผมบอกเลยครับ จะ ที พี อ่าหนึ่งต่อหนึ่งหรือว่าใช้การคาดคะเนของกราฟก็ได้ก็คืออย่างนี้ อ่า ถูกไหม อันนี้คือสวิงของมันถูกไหมครับ ตีมาเลย โอเค กดโคลนได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็มาวัดจากจุด break out แค่นี้เอง แค่นี้เอง เทคนิคการ break out ของผม เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม และใครที่อยากจะเรียนเทรดกับผมนะครับ สามารถจะ add Line เทรดกับกันมาคุยกันได้เลยนะครับผม เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม โอเค แล้วไว้เจอกันในกลุ่มครับผม